แต่วาทกรรมที่ผมยกให้เป็นวาทกรรมแห่งปีเลยนะก็คือเมื่อวันที่ 29 พลโทนันทเดช เมฆสวัสดิ์
ค่ะ
อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษสรพ.
ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือสรพค่ะ
พลโทนันทเดช ได้เอ่ยวาทกรรมมาหนึ่งวาทกรรมที่ผมยกให้เป็นวาทกรรมแห่งปีก็คือได้ทักษิณดีกว่าได้ก้าวไกลดังนั้นต้องสนทนากับพลโทนันทเดช
ดีกว่าได้ก้าวไกล ไปถามกันให้ชัดๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพลโทนันทเดชครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์สวัสดีครับคุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับขยายความสักนิดสิครับวาทกรรมที่ คุณนันทเดชได้เอ่ยเมื่อวันเสาร์นะครับได้ทักษิณดีกว่าได้ก้าวไกลขยายความแนวคิดตรงนี้สักนิดสิครับ
ค่ะ หมายถึงอะไรอย่างไรคะเชิญค่ะ
ครับ กระแสการต่อต้าน ของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับของสวนี่ครับไม่ได้เกิดจากปัญหาของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
แต่เกิดจากกลุ่มนักธุรกิจหลาย หลายกลุ่มทีเดียวนะครับ
ครับ
รวมทั้ง AIS ด้วย
ครับ
ยังเป็นห่วงว่าสถานการณ์เศรษฐกิจที่ดีอยู่แล้วในปัจจุบันนี้นะครับ จะ ทรุดลงถ้าเผื่อพรรคก้าวไกลเข้ามาร่วมรัฐบาล
ครับ
คนเล็กคนน้อยทั่วๆไปก็เห็นปัญหานี้นะครับ
ครับ
ก็เห็นปัญหานี้ว่าถ้าเผื่อปล่อย ให้
พรรคก้าวไกลเหรอคะ
พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลอยู่ร่วมกัน
ครับ
นะครับ การกระแสการต่อต้านย่อมเกิดขึ้นแน่
ครับ
แม้กระทั่ง พวกผมเองก็เห็นว่า ถ้าเผื่อคุณทักษิณกลับมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ผ่านกระบวนการทางกฎหมายทุกประการ ก็ไม่น่าจะ ส่งผลเสียหายอะไรต่อบ้านเมือง คือเข้ามาก็
ครับ
รับโทษ แล้วต่อไปในขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงก็ทำไป
ครับ
นะฮะ
ครับครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยทางฝ่าย เพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ก็ต้องรู้นะครับว่า ตัวเอง เมื่อกลับเข้ามาแล้วเมื่อจะต้อง มีอำนาจรัฐเข้ามาช่วยเหลือด้วย
ครับ
ปัญหามันจึงกลับไปอยู่ที่ การตั้งรัฐมนตรีการตั้งตัวนายกดีกว่ามากกว่าว่าตัวนายกเนี่ยจะอยู่กับใคร
ครับ
นะครับถ้าเกิดตัวนายกยังอยู่พรรคเพื่อไทยเองกระแสต่อต้านก็ยังไม่หมดไป
ครับ ครับ
แต่ถ้าเผื่อตัวนายกหลุดมาอยู่กับ พรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบัน
ครับ
นะครับกระแสต่อต้านนี้ก็จะลดน้อยลงมากมันก็เหลือที่ว่าคุณทักษิณจะตัดสินใจเอาอยัางไง
ครับ
ค่ะ
ครับครับผมขอย้อนความสักนิดสิครับผมขอย้อนความเลยครับ
ครับ
พลโทนันทเดชกำลังจะบอกว่า ประเด็นก้าวไกล ไม่ได้มีแค่เรื่องจะแก้112
ใช่ครับ
มันมีประเด็นที่มากไปกว่านั้นอีก นอกจากสวจะต่อต้านก้าวไกลนักธุรกิจ
คือ
ในประเทศนี้ เขาก็ต่อต้านก้าวไกลด้วย กลัวว่าก้าวไกลจะมาทำให้เศรษฐกิจมันพังอย่างนั้นเลยครับ
ครับ ครับเพราะกลัวว่าบ้านเมืองจะยุ่งเหยิงและสับสน
ค่ะ
นะครับ เพราะขนาดยังไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
การเคลื่อนไหวยังมีสภาพแบบนี้อยู่
ครับ ครับ
อืม
ครับ
เขาก็กลัวว่าจะเกิดปัญหานี้ขึ้น
โอเค
อ๋อกลัวเกิดปัญหาอืม
สรุปนะไอ้ที่พยายามที่จะต่อต้านก้าวไกลมันมีมากกว่าเรื่อง112มันมีมากกว่าเรื่องจะไปกระทบกับ
ครับ ครับ
ธุรกิจมันจะไปกระทบกับอะไรต่อมีอะไรมากมายแก่กองทีเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ดังนั้นตั้งแต่สวไล่เรื่อยไปจนกระทั่งถึงนักธุรกิจรายใหญ่ๆก็จะต้องทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้เพื่อไทยกับก้าวไกลเข้าร่วมกันตั้งรัฐบาลเพราะจะกลายเป็นพยัคฆ์ติดปีกมันจะมีผลจะมีแรงกระแทกสูงว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ไม่ใช่พยัคฆ์ติดปีกนะครับ
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
เข้าใจถูกต้องใช่ไหมคะ
ถูกไหม
ถูกครับถูกครับ
อืม
ถูกนะถูกนะ
เข้าใจถูกต้องครับถูกต้องครับ
ดังนั้น ตั้งแต่สวไล่เรื่อยไปจนกระทั่งมือที่มองไม่เห็นก็แล้วกันต้องทำให้เพื่อไทยกับก้าวไกลเขาแยกจากกันให้ได้ว่างั้นเถอะเพราะว่าอันตรายเกินไปถูกต้องนะฮะอืม
ครับ ใช่ครับเพราะว่าก้าวไกลถึงแยกออกมาก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนักนะ
อืมอืมอืม
ได้รองประธานสภาไปคนหนึ่งนะครับได้อะไรได้
อืม อืมอืม
ประธานคณะกรรมาธิการ
ครับ
ชุดต่างๆไปก็ไม่ต่ำกว่า10
ครับ ครับ
ชุด
ครับ
นะครับ
ครับครับน่าสนใจน่าสนใจประเด็นนี้ ทีนี้ในการที่จะ แยกสลายเพื่อไทยกับก้าวไกลนะครับ ก็คือจะต้องไม่โหวตให้พิธานี่ก็คือสิ่งที่ตามมาเป็นรูปธรรมที่ตามมาถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องครับ
น่าสนใจน่าสนใจ แต่คราวนี้พูดได้ไหมครับว่ากลุ่มความคิดกลุ่มผลประโยชน์หนึ่งในสังคม ใช้ยุทธศาสตร์ ยืมมือเพื่อไทยไปเบรกไปยันกลับเด็กๆแถวๆพรรคก้าวไกลใช้คำอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ก็ถูกต้องครับเพราะว่าก้าวไกลไม่ว่าใครจะจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ยไม่ว่าเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลกับใครนะเพื่อไทยต้องอยู่ด้วย ไม่ว่าขั้วไหนจะจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องดึงเพื่อไทยไว้อยู่ด้วย
อืม โอเค โอเค โอเค
เสมอนะ
โอเคสรุปก็คือมีปฏิบัติการ ยืมมือ
ยืมมือเพื่อไทย
เพื่อไทยไปสกัดเด็กๆก้าวไกลไม่ให้ไปไกลกว่านี้ถูกต้องนะฮะอันนี้ถูกต้องนะ
ถูกต้องครับ
โอเค เพราะในกลุ่มอนุรักษ์ดูไปดูมาหมดตัวเล่นละ ลุงป้อมก็แก่เกินไปลุงตู่ก็ชำรุดแล้วทางประวัติศาสตร์หันไปหันมาก็ต้องหันไปใช้บริการทักษิณไปยันกลับไปเบรกก้าวไกลถูกต้องนะ
ไม่ใช่บทตัวเล่นนะครับเพียงแต่ว่าเสียง
ฮะ
ของฝ่ายอนุรักษ์เนี่ย
สนับสนุนอืม
ไม่มีเสียงพอที่จะไป ขับเคี่ยวกับ ทางฝ่ายเพื่อไทยกับก้าวไกล
เสียงไม่พอ
นะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า
เสียงไม่พอ
เพื่อไทยเนี่ยจะต้องเป็นตัวร่วมไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนแล้วแต่เพื่อไทยจะเลือกว่าจะอยู่อย่างสงบ
ครับ ครับครับครับ
หรือจะอยู่อย่างไม่สงบนะฮะ
ครับตรงนี้นี่เองจึงเป็นที่มาของวาทกรรมที่ผมยกให้เป็นวาทกรรมแห่งปีนะ
ครับ
ได้ทักษิณดีกว่าได้ก้าวไกล
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
และเพราะใช้ยุทธศาสตร์ ยืมมือทักษิณเพื่อไทยไปยันเด็กๆที่ก้าวไกลดังนั้นต้องให้ทักษิณกลับบ้านได้ถูกต้องไหมฮะ
ไม่ใช่ยืมมือเด็กๆนะครับ
ยืมมือทักษิณเพื่อไปหยุดเด็กๆยืมมือทักษิณ
ปัจจุบันสถาน
เบรกก้าวไกลอ่ะเบรกเกมเบรก
ไปหยุดเด็ก
เป็นการแลกกัน
ก้าวไกล
ๆแลกกัน
รู้สึกลักษณะเป็นการแลกกันมากกว่า
แลกกันแลกกัน ก็คุณทักษิณช่วยหยุดเด็กหน่อยเอาละคุณจะกลับบ้าน คุณก็กลับไม่ว่ากันถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้ วิธีการอย่างนี้จะหยุดเด็กได้จริงหรือเปล่า
ไหนนะครับ
วิธีการอย่างนี้จะหยุดเด็กได้จริงหรือเปล่า
จะเบรกได้ไหม
ไม่ว่าวิธีไม่ว่าพรรคก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นรัฐบาล
ฮะ
ม็อบย่อมเกิดขึ้นแล้ว
อืม
เพราะถ้าเผื่อพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะม็อบก็อาจจะเกิดขึ้นเพื่อ
อืม
เรียกร้องให้พรรคก้าวไกลทำตามสัญญาในการแก้ไขมาตรา 112
โอเค
อืม
กระบวนการต่อต้านก็จะเกิดขึ้น
โอเค
เพราะฉะนั้น ในเมื่อเป็นรูปแบบไหน
ครับ
ก็จะเกิดม็อบขึ้นก็เป็นแบบรูปแบบนี้ก็เลยดีกว่า
ครับวัดดวงกันไปเลยดีกว่าได้เสียกันไป
อืม
ครับ
เลย นะก็เอาทักษิณไปหยุดเด็กนี่แหละพูดกันอย่างนั้นดังนั้นจะต้องทุบให้เพื่อไทยกับก้าวไกลเขาแยกจากกันให้ได้
อืม
สรุปถ้าเป็นไปตามนี้ดีลจบแล้วใช่ไหมครับวันที่4สิงหาจะได้โหวตนายกจะได้นายกเศรษฐาและไม่เกิน15สิงหาคมจะได้เห็นหน้าเห็นตาครม.เพื่อไทยที่เป็นครม.ข้ามขั้วใช่ไหมครับ
ครม
ยังไม่จบนะครับเพราะว่า
วันที่ 4ไม่จบเหรอฮะ
ยังไม่จบ การเจรจานี่ยังมีอยู่ต่อไปคือผมก็ไม่รู้นะว่าการเจรจาเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
ห้า
อืม
เพราะ
ห้า
เรื่องเลือกเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเก่า
ห้า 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 ห้า
ต้องไม่มีก้าวไกลเนี่ยนะครับ
ห้า ห้าห้าห้า โอเค
ก็ยังมีข้อพะวง
โอเค
นะฮะก็ยังคุณอมรรัตน์กับคุณดนัยก็คงรู้กันอยู่
ครับ ครับ
ก็ยังมีข้อพะวงว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าเผื่อเป็นรัฐบาล
ครับ
พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี
ห้า
นะครับ
ค่ะ
เกิดพรรคเพื่อไทยไปยอมรับนโยบายของ พรรคก้าวไกล ในการนิรโทษเอาง่ายๆในการนิรโทษกรรมผู้ต้องหา
ห้า
อืม
ห้า
112ใช่ไหมครับ
ห้า
แล้วพอพรรคร่วมรัฐบาลไม่ร่วมด้วย
ห้า
เกิดการขัดใจกัน
ห้า
นะครับ พรรคเพื่อไทยก็ปรับครม.ใหม่ดึงก้าวไกลเข้ามาร่วม
ห้าห้า
อันนี้มันจึงเป็นปัญหาว่า
อืม
พรรคเพื่อไทยได้ไปทุกอย่าง ได้ทั้งประธานสภา นะครับได้ทั้งเป็นตัวนายกรัฐมนตรี
ได้นายก
อืม
ห้า
นะฮะได้รัฐมนตรีไม่ต่ำกว่า10 คน
เป็นแกนหลักจัดตั้งรัฐบาลด้วย
นะฮะ ทำอย่าง แล้วพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆจะ เชื่อได้อย่างไรว่าพรรคเพื่อไทย
โอเค
จะไม่ทำเช่นนี้ใช่ไหมฮะ
ง่ายนิดเดียวคุณนันทเดชง่ายนิดเดียวง่าย
เออ
ทำไงครับ
นิดเดียว
คือ
จับทักษิณเป็นตัวประกันสิ
เออ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ
พอมาถึงช่วงนั้นก็ เสือก็ติดปีกกันแล้ว
โอเค
อืม
โอเคโอเคดังนั้น
นะเพราะฉะนั้นการต่อรอง
จึงต้องคุยกันให้จบก่อนถูกไหมฮะ
ครับต้องคุยกันให้จบก่อน
โอเคเข้าใจแล้ว
อืม รอติดตาม
กราบขอบพระคุณมากครับ
อืม
ครับ
ผม
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพลโทนันทเดชนะคะเมฆสวัสดิ์ค่ะอดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษสรพอืม
ดีครับ จำได้ใช่ไหมครับ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เคยวิเคราะห์ข้ามช็อตตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าทั้งหลายทั้งปวงดูการเมืองใหญ่ใครพูดอะไรระหว่างวันช่างมันก็ได้
อืมแต่ดูภาพใหญ่
มองที่การเมืองใหญ่ๆ มองภาพใหญ่ภาพใหญ่ก็คือ กลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มเสื้อเหลืองมือที่มองไม่เห็น
เขาคิดยังไง
ขั้วอำนาจเก่าเราเรียกรวมๆว่าขั้วอำนาจเก่าเขายืมมือเขาใช้บริการพรรคเพื่อไทย
อืม
ในการที่จะไปหยุดเด็ก
เออเบรกเกมก้าวไกล
ๆที่เหลือเป็นรายละเอียดที่เหลือเป็นวิธีการ
อืม
แต่ยุทธศาสตร์ใหญ่เขาเล่นกันอย่างนี้
คอนเซปต์หลักมันเป็นตรงนี้
วันนี้เราตั้งใจสัมภาษณ์พลโทนันทเดชเพื่อที่จะ confirm ประเด็นที่เราวิเคราะห์
ข้อมูลชุดนี้ใช่
โอเคจบนะ
มันมีการมองมาก่อนหน้าอ่ะ
จบนะจบนะ